Uclean สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำช็อกโกบอลแบบอบนะคะ มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ ข้าวโอ๊ต แปดสิบ กรัม ธัญพืชรวมผสมลูกเกด ห้าสิบ กรัม กล้วย หนึ่ง ลูก ดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ กรัม สามารถเปลี่ยนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ ตามแต่เพื่อนมีเลยค่ะ ผงโกโก้ ยี่สิบ กรัม น้ำผึ้ง ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครทานหวานหน่อยก็อาจจะปรับเป็น หนึ่ง ช้อนโต๊ะได้ค่ะ แต่สูตรของเราจะไม่หวานมากนะคะ ไปดูวิธีการทำเลยค่ะ นำธัญพืชไปปั่นก่อนนะคะ นำไปปั่นค่ะ แล้วก็เราก็มาบดกล้วยนะคะ จะใส่ธัญพืชรวมลงไปนะคะ จะเห็นว่าเพียวไม่ได้ปั่นละเอียดนะ ปั่นแค่พอให้เขาแบบเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้มี texture แบบกรุบๆ ช็อกโกแลตนะคะ ข้าวโอ๊ต แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ น้ำผึ้ง นำส่วนผสมมาคลุกให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วใช้มือคลุกได้เลยนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเกาะแน่นกันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะนำเขาไปปั้นนะคะ เราขยำได้เนื้อแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปปั้นกันค่ะ เราจะมาปั้นกันนะคะ ให้ได้ประมาณลูกละ ยี่สิบ กรัม หรือว่ากะตามประมาณที่เพื่อนต้องการได้เลยค่ะ นำช็อกโกบอลนะคะ มาปั้นแล้วก็คลึงๆเขาให้กลมนะคะ นำไปอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สิบ นาทีค่ะ แต่ถ้าอยากให้ข้างนอกกรอบมากๆนะคะ ก็เพิ่มไป สิบห้า นาทีค่ะ อันนี้เป็นช็อกบอลที่เสร็จแล้วนะคะ ข้างนอกเขาจะกรอบนิดๆนะคะ ส่วนข้างในเขาก็จะกรึบๆค่ะ รสชาติจะไม่หวานมากนะคะ แต่ถูกใจคอโกโก้แน่นอนค่ะ คลิปนี้จบแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้เพียวด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย